นะครับตอนนี้เราจะเดินลง เดินลงนะครับ จาก เขาชนไก่
บริเวณยอดเขาชนไก่
ครับตอนนี้บริเวณ ศาล ศาลใครครับ
ศาลไข่ฟง
ไม่ใช่เฮ้ยให้ดี ศาล
ศาลสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ครับอาจจะมีการผีเข้ากันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าดีใจนะครับ กราบดูครับ ความดีใจของ คนที่มาถึงครับ ศาลเจ้าพ่ออาจจะมีไก่จ้องหน้ากัน แบบงงๆ
นี่นะครับเขาชนไก่เขาอย่างนี้นะครับ
ครับเขาชนไก่ครับนี่แหละครับไก่ที่ชนกัน เขาเพิ่งจะเห็นกันวันนี้
เราไม่ได้ชนนะครับ
มาขอพรกัน ทีละครั้งดีใจกันไป จะพาไปดูเพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางด้านล่าง เพื่อนๆครับกูกลับมาแล้วครับ
กินด้วยเหรอ
เป็นไงบ้างครับพี่หนุ่มพี่หนุ่มครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
เออรู้สึกดีครับจะได้กลับมาแล้ว
ครับรู้สึกดีเพราะว่าเมื่อกี้ชักว่าวป่ะครับ
ใช่ครับไม่ใช่บ้า
อ่าครับเป็นไงบ้างครับพี่วิทย์
สบายครับ
สองพัน เมตรที่พิชิตในวันนี้
ไปชาบูก่อนเลย
บูชานะครับ นครินทร์กู จะนอนอย่างเดียวครับตอนนี้ไข้แดกนะครับ
สบายสบายชิวๆชาบูชาบูครับ
พี่ชวนว่าไงครับพี่ชวน
ชาบูชาบูเลย
สายชวนสายชวน
ครับพี่เบสกวนใจ หมอต้นกาญจนา
มันไกลมากครับมันไกลมาก
มันไกลมากด้วยนะครับอันนี้ทำไมหน้ารอจัง
มันไกล
ไอ้เบส เฮ้ย
ถ่ายกันไป
ไกลมาก อยู่หกวันไม่เจอมึงเลย
เป็นไงบ้างครับ
วันที่หกแล้วครับตอนนี้ ไม่ได้อาบน้ำหกวันผมทำได้ ผมทำได้
ไข้แดกด้วยไอ้ไฟ
แดกด้วย
ดูนี่ครับ ไอ้นั่นไม่ได้อาบน้ำหกวันไอ้เหี้ยนี่ไม่โดนน้ำครับหกวันเต็มๆครับน้ำ
ใจครับผมใจ
กินน้ำอย่างเดียวครับอย่างอื่นไม่ทำครับตอนนี้ใส่หมวกมันเลยไม่ได้พาครับตอนนี้ใส่หมวกนะครับ ครับดูเอานะครับ
ลองครับลองลองเติร์ด
ลงตูดนะครับไปทำอะไรมาครับต่อยอดเขาชนไก่มานะครับ
ทิ้งระเบิด
ครับหัวหน้าหมวดรู้สึกยังไงบ้างครับมาถึง
เหนื่อยครับ
เริ่มฝันอยู่
ดีใจครับ
หล่อหล่อหล่อ
แล้วก็
จบแล้วเว้ยไล่โชนไล่โชน
จบอะไรไม่ปิดเลยสัตว์มึงอาจจะไปสะดุดอะไรตายตรงนั้นก็ได้
เปลี่ยนผัด
เป็นไงบ้างครับ พี่สมเอื้อ เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
ฝากถึงแฟนๆพงด้วยครับ
โอ้ไอ้เฮียมึงมึงฝากทุกที่เลย ครับความรู้สึกครับไม่ได้พิชิตยอดเขาไก่ สองพัน เมตร
ก็พอขึ้นมาก็รู้สึกดีขึ้นนะครับจากที่เหนื่อยๆจากข้างล่าง
ครับ
ข้างบนสวยนะครับ
ข้างบนด้วยไปข้างบนก่อน
ขึ้นอ้าวบอกว่ายังไม่จบเลย
ทำไมวะ
กูฝึกลงไปบอกสาแล้วเนี่ย
ไม่มาแล้ว
บอกวันหน้ายังมี
กองทัพบกยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
มาถ่ายรูป
นี่ครับเราฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ
เผาค่ายทิ้งไงสัตว์
ยอดเขาชนไก่บริเวณ สองพัน เมตรศาลสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ
ที่สูงที่สุด
เอาละครับ นี่ครับขึ้นมากัน
จะถ่ายให้ใหม่
นี่ครับฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ